Play Now Hot News ข่าวเด่นประเด็นร้อนสัปดาห์นี้ ช้างศึกชุดใหญ่บุกถิ่นโสมขาวล่าแต้มคัดบอลโลกขณะที่หงแดง ถูกคู่อริผีแดงดับฝันกว่า สี่แชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ ทีมช้างศึกชุดใหญ่ยกทัพบุกถิ่นโสมขาวเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อย ภายใต้การนำของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นพร้อมแต่งตั้งธีราทรบุญมาทันสวมปลอกแขนกัปตันทีม โดยมีชนาธิปสรงกระสินธ์และสารัชอยู่เย็น รับบทรองกัปตันชุดนี้ครับ ทีมชาติไทยมีคิวลงทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม C นัดที่ สาม และนัดที่ สี่ โดยการพบกับยักษ์ใหญ่เอเชียเกาหลีใต้ทั้งสองนัดครับ เริ่มจากการไปเยือนเกาหลีใต้ที่กรุงโซล วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ จากนั้นจะกลับมาที่ราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ ยี่สิบหก มีนา ซึ่ง สอง เกมนี้น่าจะเป็นจุดชี้วัดโอกาสเข้ารอบของทีมชาติไทยเลยครับ โดยสถานการณ์ของกลุ่ม C หลังเตะทีมละ สอง นัด เกาหลีใต้นำจ่าฝูงด้วยการมี หก คะแนนเต็ม ตามด้วยทีมชาติไทยมี สาม คะแนนเท่ากับจีน แต่ประตูได้เสียทัพช้างศึกดีกว่า ขณะที่สิงคโปร์รั้งบ๊วยของกลุ่ม ยังไม่มีคะแนน แน่นอนว่าทีมชาติไทยไปรองเกาหลีใต้ แทบจะทุกด้านเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อดูจากฟีฟ่าแรงกิ้งปัจจุบันเกาหลีใต้รั้งอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก ส่วนทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ของโลก แม้ว่าทีมชาติไทยจะได้มาซาทาดะอิชิอิมาคุมทัพ และสามารถเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาได้จากผลงานเอเชียนคัพที่กาตาร์ด้วยการพาช้างศึกเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบไร้พ่ายชนิดคลีนชีตก่อนจะหยุดเส้นทางด้วยการแพ้อุซเบกิสถาน หนึ่งต่อสอง ในขณะที่ทีมชาติเกาหลีใต้เพิ่งเปลี่ยนกุนซือจากเจอร์เก้นกริสมัน หลังทำผลงานได้น่าผิดหวังในศึกเอเชียนคัพด้วยการตกรอบรองชนะเลิศ และได้มีการแต่งตั้งฮาวางซนฮงขึ้นเป็นกุนซือคนใหม่ โดยยังเรียกสตาร์ดังประจำทีมอย่างซนฮึงมิน และอีคังอิน ที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันในแคมป์ทีมชาติเข้าร่วมชุดนี้เหมือนเดิม เมื่อย้อนดูผลงานจากการเจอกันเฉพาะทีมชุดใหญ่ทั้งสองทีม ไม่ได้พบกันมายาวนานถึง แปด ปี โดยเกมล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในแมตช์อุ่นเครื่องที่สนามสุพัชลาไสยภายใต้การทำทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง และมีธีราทรบุญมาทัน สวมปลอกแขนกัปตันทีม รวมทั้งชนาธิปสรงกระสินธ์และสารัชอยู่เย็น ลงสำรองครึ่งหลัง ผลเกมดังกล่าวทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ประตู ในวันที่ทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งตำแหน่งนายกสมาคมและกุนซือ รวมถึงนักเตะทัพช้างศึก จะสามารถบุกไปคว้าแต้มจากเกาหลีใต้ได้หรือไม่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้แฟนบอลชาวไทยจะได้รู้กันครับ อีกฟากฝั่งเมืองผู้ดีแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลต้องถูกดับฝันกวาดสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้จากทีมคู่อริตลอดกาลอย่าง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย ที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ด หงแดงมีโอกาสคว้าชัยเพื่ออยู่ในเส้นทางลุ้นสี่แชมป์ต่อไป แต่ต้องพลาดท่าโดนผีแดงไล่ตีเสมอก่อนหมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับ และมาโดนปล้นชัยแซงชนะ สี่ต่อสาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกหนึ่ง จากฝีเท้าของอามัดดิยาโล ส่งให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพไปเจอกับโคเวนทรีพร้อมรักษาสถิติไร้พ่ายหงแดงในถ้วยปีนี้ที่โรงละครแห่งความฝันกว่าร้อยปีต่อไปครับ ส่วนหงแดงที่ฝันเชยชมทั้งสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่เจอเก้นคล็อปจะอำลา ตอนนี้ก็เหลือลุ้นดีสุดแค่คว้าทริปเปิลแชมป์หลังจากทำสำเร็จไปแล้วหนึ่งรายการ ในศึกคาราบาวครับ ขณะที่อีกสองรายการที่ยังต้องลุ้นหนักคือยูโรปาลีกที่รอดวลกับอาตาลันตาจากอิตาลีในรอบก่อนรองชนะเลิศ ซึ่งรายการนี้ยังมีเสือสิงห์กระทิงแรดขวางทางอยู่ รวมทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ปัจจุบันหงแดง รั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงด้วยประตูได้เสียเป็นรองปืนใหญ่อาร์เซนอล และมีเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่มาติดๆครับ ฝันสี่แชมป์ของเหล่าเดอะคอปสุดท้ายจะได้ หนึ่งถึงสอง หรือ สาม คงต้องติดตามลุ้นกันไปครับ